อ่างใหม่ของเราเนาะ อ่างที่ไม่ใช่แม่พันธุ์อ่ะ อันนี้คือเขาโตแล้ว เขาเริ่มโตแล้ว เขาออกไข่แล้วหนึ่งฟอง ไม่ใช่หนึ่งฟอง มันหลายฟอง นี่เริ่มออกไข่แล้ว
อีกอันนึงก็ออกไข่มาทีละนิด
แม่ว่าแม่จะย้ายออกอยู่ ย้ายจากอ่างนี้ไปไว้อ่างนู้น ก็เลยไม่ได้ย้าย
อ่างนี้มันใหญ่
แปลว่ามันมีพ่อพันธุ์ไหมคะเอ้ยนั่นไงมันจุ๊บจุ๊บกันอยู่นะนี่ คิดว่าน่าจะเป็นสองตัวนี้
จุ๊บจุ๊บ
มันจุ๊บจุ๊บกัน หอยน้อยก็กำลังโตเลย นี่มันใกล้จะมีไข่เยอะอีกแล้ว เมื่อวานมันก็ออกเองไม่อยู่บ้าน3 วันมันแตกแตกลงอ่างนั้นหมดเลย ไปไปไปโรงเรียนกัน
ต่อ เดี๋ยวมาดูใหม่อีก3 วัน
ไป
ไป หมู หมู
<laughs> เราจะไปขายหมูเหรอ พร้อมเนื้อหมูขาหมู มาเรียกซื้อกันได้เลยค่ะ
หนูต้องมารอก่อนรถจะมา
หมูสดๆใหม่ๆจากฟาร์ม รับประกัน
จากพีพี
ขาหมูขายหมู เคยเห็นไหม มันมากินเกสรดอกไม้เห็นไหม
แม่ระวังผึ้งนะ
เออนั่นแหละโอ้สวยจังเลยเนี่ยเอามาดูดกินน้ำผึ้ง
แม่มีอีกตัวหนึ่ง
เออ
มันบิน
เอามาดูดกินน้ำเกสร
แม่ระวังผึ้งนะผึ้งใหญ่ด้วย
ลีโอ
โอ้ ทำ รู้เยี่ยวเลยแหละ
ดูดูดูมันดูดจุ๊บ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 อันนี้มันตัวอะไรไม่ใช่ผึ้งมันคือตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
ต่อเหรอ
ไม่ใช่ มันคล้ายๆกันกับผีเสื้อนี่แหละ แต่มันไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร
แม่ผีเสื้อมันมีพิษอยู่นะ
เหรอ
พิษมันก็คือถ้าเราจับตรงปีกมันมันก็จะคัน
นี่เลย มันดูดกินจุ๊บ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 
เฮ้ย
ดูดจากช่อนี้เสร็จก็ไปช่อใหม่ มันไม่อายแม่เลยอ่ะ
ไม่อาย
ดูมันดูดกินดิ มันดูดกินน้ำหวาน กินทีละดอกทีละดอกแล้วมันก็ย้ายย้ายย้ายไป
แม่ของตัวนู้นไปใหญ่นู่นแล้ว
อันไหนมันดอกใหม่ๆมันก็ไปกิน
นี่ไง
โอ
ดอกไม้เหมือน้กล้วย
มันบินมาแล้ว
จุดจุดจุด
จุดจุดจุดแล้วมันก็ไป ผีเสื้อ ผีเสื้อ
ผีเสื้อสมุทร
เหรอ ผีอะไรเอ่ย ไม่ใส่เสื้อ
ผีเสื้อสมุทร
<laughs> ใช่เหรอ <laughs> กวักยังไง เรียกยังไงนะ เรียกรถ จอดหน่อยครับ <laughs> จอดหน่อยครับ ผมจะไปโรงเรียน โอ๊ย หลิวคือหาคำใหญ่แท้หลิว ฮะ อะไรพวกนี้ หนูเป็นพ่อบ้านเหรอ แม่ทำอะไรนะ แบ่งหน้าที่กัน แม่ทำอะไรนะ
แม่ทำกับข้าว
พ่อทำอะไร
ล้างจาน ล้างถ้วย
หนูทำอะไร
กวาดบ้าน
แบ่งกันช่วยกันคนละไม้ละมือ กวาดให้มันสะอาด ใบไม้ออกให้หมด
กวาดเดียว
นี่ข้างบนก็ยังไม่กวาดเลย
นี่เหรอ นี่เลย นี่เลย
ช่วยกัน ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
ขึ้นไปนี่เลย
ไงใบไม้ยังเหลืออยู่นะ เลิกโรงเรียนก็กลับมาทำงานบ้านช่วยพ่อแม่
ยังไม่หมดเลย
อีกหน่อยก็เลี้ยงน้องช่วยแม่
งานเยอะกว่า